ฝึกคอร์ด G E minor C D แล้วก็ B minor นะครับ อย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะฝึกคอร์ดเหล่านี้มาให้ คอร์ด G ดีที่คำว่าบอกนะครับ ไม่บอก เธอรู้หรือเปล่า เราทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ หนึ่งห้องเพลงเนี่ยมีสี่เคาะ ไม่บอก เธอรู้หรือเปล่า เปล่าเนี่ยเป็นห้องใหม่ ก็จะเป็นห้องของคอร์ด E minor เพราะฉะนั้นคอร์ดจังหวะที่ 1 ของคอร์ดเนี่ยจะพิมพ์ตรงกับคำที่เปลี่ยนคอร์ดอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับ เช่น G คำว่าบอก E minor คำว่าเปล่า ไปจนถึงคำว่าราว มันก็จะวนมาลงจังหวะที่ 1 ใหม่ของห้องใหม่นะครับ ผมยกตัวอย่าง 3 แบบ แบบที่ 1 คือเล่นแค่ตัวเดียว คือตัวหัวของมันเลย ไม่บอกเธอรู้หรือเปล่า ถึงเรื่องราวที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรก อันนี้คือแบบง่ายสุดเลย ดีดแค่คอร์ดละที ดีดแค่หัวของมันก็คือตัวที่ลงคอร์ดอย่างเดียวที่2ครับ step ต่อไป คอร์ดละ4ทีเลย ดีดลง4ทีตามจังหวะเคาะ ไม่บอก เธอรู้เนี่ยตามจังหวะที่เราตบมือเนี่ยเอามาดีดกีตาร์แล้วก็ใส่คอร์ดเข้าไป ไม่บอกเธอรู้หรือเปล่า ถึงเรื่องราวที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรก นี่คือ basic นะเราจะเปลี่ยนเป็นการตีคอร์ดเป็นลง ลง ขึ้นลงขึ้นลงลง ลง ลง ขึ้นลงขึ้นลงลง ลง ลง ขึ้นลงขึ้นลงลง ลง ขึ้นลงขึ้นลงลง